สำหรับคนที่กำลังดิ่งมากๆ อกหักมากๆ ฟังคลิปนี้ดูนะคะ ในตอนที่คุณเสียใจอะ เสียใจมากๆ ใจคุณแตกมากๆ คุณวิ่งตามเขามากๆ คุณวิ่งตามเขาอยู่นั่นแหละ คุณร้อนรนมากๆ แล้วคุณลองนึกถึงอีกฝ่ายดูนะคะ ฝั่งนั้นเขาเป็นแบบคุณหรือเปล่า ไม่เลยนะ และทำไมเราไม่ support ใจตัวเองล่ะคะ เราพยายาม support ใจเขา เพื่อให้เขากลับมารักเรา เพื่อให้เขาลืมคนที่เขาอาจจะเผลอใจไป เราพยายาม support ใจเขามากๆ แต่ทำไมใจของเรา เราไม่ support ใจของเราล่ะคะ รักเขา เข้าใจได้ เขาเป็นคนดี เขาอยู่กับเรามานาน เขาอาจจะแค่เผลอใจไป ให้อภัยได้ ยอมได้หมด ยอมได้ทุกอย่าง ถึงแม้เขากลับมา เขายังลืมคนที่เขาเผลอใจไปไม่ได้ เราก็รอ ถึงแม้เขาจะเปลี่ยนไป จะยังไม่เหมือนเดิม เราก็รอ เพราะคำว่ารักคำเดียว แต่สิ่งที่เราลืมไปนั่นก็คือ เราลืมรักตัวเองจริงๆนะ ใครไม่เจอกับตัว ไม่สามารถพูดได้จริงๆนะ ทุกคนอาจจะฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่า เอ้ย ไม่หรอก การรักตัวเอง ทุกคนก็รักตัวเองอยู่แล้ว ใช่ค่ะ ทุกคนก็รักตัวเอง แต่มันก็จะมีบางคน บางประเภท รักคนอื่นมากกว่ารักตัวเอง ซึ่งพี่นุชอะเคยเป็นมาแล้ว แล้วสุดท้ายเป็นยังไง ช้ำ ช้ำเลย ช้ำสุด ช้ำสุด เจ็บสุด เพราะว่าเราลืม support ใจตัวเอง เราพร้อมที่จะ support เขาทุกอย่าง support ใจเขาทุกอย่าง แต่สุดท้าย เขาก็เลือกที่จะ support ใจเขาเหมือนกัน เขาไม่ได้เลือกที่จะ support ใจของเรา เพราะฉะนั้น กลับมามองตัวเอง กลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาอยู่กับคนที่หน้ากระจก แล้วมองตัวเองเยอะๆ บอกว่า เราดี เราไม่จำเป็นต้องร้องไห้ให้ใครอีกต่อไปนะคะ สุดท้าย เราร้อง เขาหลับค่ะ เราร้อง เขาทำอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งถามว่าเขาสนใจเราไหม ไม่ ต่อให้เราโวยวาย ตีโพยตีพาย เขาก็จะมองว่าเราเป็นคนไม่ดี ต่อให้ในระยะ 8 ปี 9 ปี คุณโคตรดีแค่ไหน คุณ support เขาดีแค่ไหน เราดีกันมากมายแค่ไหน เรารักกันมากมาย นู่นนี่นั่น ผู้หญิงจะมีเหตุผลนู่นนี่นั่นไร้สาระมากมาย แต่ว่าถ้าคนหมดใจ เขาไม่มองหรอกค่ะ เขาแค่ support ใจเขาเท่านั้น เขาไม่ได้สงสารเราเลยด้วยซ้ำ แต่เรามีหน้าที่ support ใจตัวเองนะคะ มีหน้าที่กลับมารักตัวเอง เข้าใจว่ามันยาก มันยาก มันยาก มันยากมากๆ ยากสุด แต่เข้าใจ หาอะไรทำมันก็ยังอดคิดถึงไม่ได้ อันนี้เข้าใจ พยายามไม่คิดถึงก็คิดถึง อันนี้ก็เข้าใจ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ คนที่เจ็บมันคือเราจริงๆ เราเพ้อ เรานู่น เรานี่ เรากระวนกระวาย สุดท้ายเราเจ็บ เพราะฉะนั้นทำอะไรไม่ได้ อยู่เฉยๆ อยากคิดถึง คิดถึง อยากมองรูป มอง อยากส่องเฟซ ส่อง TikTok ส่อง แล้วก็อยู่เฉยๆ นิ่งๆ สวยๆ แล้วก็ทำงานของเรา คิดถึงได้นะคะ เศร้าได้ แต่ต้องทำงานด้วย ขาดผู้ชาย อันนี้ในกรณีที่ผู้ชายไม่ได้ support เนาะ ขาดผู้ชาย เราอยู่ได้ แต่เจ็บ โอเค แต่ถ้าขาดเงิน อยู่ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเจ็บได้ ร้องไห้ได้ ทำอะไรได้หมด แต่ต้องทำงานด้วย โอเคไหม ทำงานด้วย พัฒนาตัวเองเพื่อให้มีเงินมีทองเข้ามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน อยากร้องร้อง อยากส่องส่อง อยากอ่านข้อความที่ส่งไปหาเขาอ่าน อยากทำอะไรทำ และอยู่นิ่งๆ อยู่กับตัวเอง หายใจเข้าลึกๆ ทำแบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปกับเวลาค่ะ เข้าใจว่ามันยาก มันยากมาก มาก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  สำหรับพี่นุชก็ยากเหมือนกัน บางคนแผลสด เหมือนพี่นุชแผลสดก็ยากเหมือนกัน แต่สุดท้ายเราต้องทำได้ มันมีคนหลายคนที่ support ใจเรา เช่นเพื่อน เพื่อนสนิท support ใจเรา และทำไมเราไม่ support ใจตัวเองบ้าง เนาะ นิ่งเฉยนะคะ อยู่กับตัวเอง อย่างพี่นุชอะอยู่กับตัวเอง แล้วก็มีเพื่อนคอย support ใจ นิ่งเฉยไว้ คิดถึง คิดถึงไปเลย คิดถึงเรื่องราวดีๆ นู่นนี่นั่น คิดถึงเลยนะคะ